เด้อทีมงานติดดอกไม้รอบานเฮาไปไปไปเอาเอาโบกมือแน่ลาลาลานะลูกน้องๆเออนี่โอ้ยพุ่นน่ะ มีแต่ผู้สาวผู้บ่าวงามๆเลาะบัดนี้เลาะ บอกว่าเล่นเขาไปใส่ได้เล่นมันจะมันจะสบายเนาะ โดยโดยติดดอกไม้รอบ้านมื้อนี้ ไปไป นี่ เบิ่ง ติดดอกไม้เลาะลีเลาะทั่วเบิดบ้าน
สอกอยู่เหือนแล้วนะ
มีบ่ล่ะ มีบ่มีบ่ มีบ่มีแต่คนบ้านเฮาบ่ยังบ่ทันได้มาหันเด้ผู้สาวเขาไปติดดอกไม้ผู้สาวไป เอาเอาเอาผู้บ่าวหันเขาไปติดดอกไม้ผู้สาว
มาดิมา
มาใส่บัดนี้
เอา
มันเองบ่
เฮ้ยแล้วมาดิอยู่พี่ฮะ
ไผแล้วมาหลีอยู่พี่
ติดตรงไหนแล้วดิติดตรงไหนแล้วโหลด
ไป
คนติดเจ้าแล้วมันนี่เบิ่งมา
ไปแล้วนะ
พอแล้วติดตรงไหนแล้ว นี่ก็ดีโอ้
อืม ไปไป อืม แม่นติดโรดคนบ้านเฮาก็บ่ได้มาอยู่บ้านเฮาตลอดติดเบิด
อันนี้ไปติดไอ้ช่างไปติดไอ้ช่างอ่ะแม่
สาธุอนุโมทนาบุญนำกัน
แม่แม่แม่
อืม นี่ติดโลดติดโลดนี่
อ้าวสองคนหมู่ไม่เดียว
โดยสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ
ถือถือเลขหกโต้
โดยห่วมบุญห่วมทานกันเอา
ไปติดไอ้ดาว ดาวนี่นะ
เอาใส่แล้วบ่ล่ะ
ใส่แล้วได้แล้วบ่แล้วพี่ใหญ่
แต่เดี๋ยวบ่ติดให้แล้วนี่เช้าได้เด้อมื้อนี้ติดเทื่อเดียวเด้อ
ได้แล้วเนาะโอ้ยติดแล้วผู้นางงามงาม ไว้มื้อแรงติดไหม
พอจะมาติดจะซ้ำเตือโหลด
ซอกก็ใส่เด้อ
ตอนถึงคำมันรุดก็ติดไหม ติดได้หลายเหรอครับ ไปไปจุหันเนสัน
ฮานะกูว่าแล้วเป็นอาบติดข้าววางอยู่เหือนจุดชายกับโบเวนคือเก่า
ติดติดติด ผู้บ่าวนักเรียนก็ติด ผู้บ่าวนักเรียนก็ติดโลด
ติดมาอูกง
ติด
ติดเลยแหละของกระติบมันจะคือก็ได้
นะติดติดติด สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อโอ้ย ติดเลยดิ
เฮ็ดมาตานบาน
ฝุ่นเตรียมไว้อย่างคักแล้วเนาะโตตัง
เออ
ยืมแน่ แข่งแม่งเราก็จะตกกับหู
ยานอยู่เนาะ แต่สิติดเราบ่ฮะ
ติดนางแล้วมาใส่เสือ
ผู้ใจลายเลยเนาะ
โอ้ยทำไมพัน บ่เอ้ยแม่เฮ็ดได้ก็ได้ให้เฮาได้เงินลายกูบอกทางไตเด้อ
เนาะ
ไว้เราถือเนาะไง
ยินบ่ไอ้แอนเฮ็ดได้ก็ได้ให้เฮาได้เงินลายกูบอกทางไตเด้อ
อุ้ยไปสิเอาเงินทำบุญทำศีลไปซื้อเบียร์เว้ากระบาปไร ไปไปหาคนนี่ได้จักหาแสนหรือหาล้านดีวะ
อันนั้นเขาเห็นไผก็ติดเบิด
เนาะแม่นไปก็ติดติดเออบ้านเองเฮาเขาบ่ได้อยู่เฮาก็ติด
บาทเองก็บ่สน เด็กหน่อยก็ติดโดนยังว่าขึ้นเนี่ยมีเงินในทงก่อน
หามาสอนนี่นะ
อ่า เดี๋ยวมันจะติดปีแล้วเนี่ยเออเออเออ
น่านะอยากให้ได้ติดใหม่บ่นี่
ลงไม้ไม่ใช่ลงไม้ให้
อยากให้ติดใหม่บ่นี่
แล้วก็แล้วสั่นแล้วก็แล้ว
อยากให้ติดใหม่บ่นี่
ที่สองข้างได้บ่
แม่เนาะต้องติดสองข้าง
เขาติดแล้วเขาติดแล้ว
ติดแล้วติดอีก
เขาติดแล้วจะไม่เห็นว่าเขาติดแล้ว
ไว้ผู้สาวมีดอกไม้ละบ่ติดอีกเลยบ่
คนละครั้งคนละครั้ง
ติดอีกเลยบ่ เขาอยู่กับหมองนี่ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะ บ่ได้ย่างเลาะคือเฮาเนาะ
เขานั่งบนเนี่ยเขาก็มีแต่มีคนขี่รถมาให้ตี
เฮ้ยยูโรกัน อืม
เขาจึงตีเดียว
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
บาทเอง
เฮ็ดดิ จักคนคนบ้านเอง
นี่บักเล่บักเล่นี่
มันไปติดมนต์อยู่เทิงเฮือนบ่
บกเพชรหาเว้ย
หัวน้ำก็เลอะอยู่แล้ว
ไว้ติดแล้วแหละผู้สาวอยู่เทิงมีบ่
ขึ้นไปติดเลย ไปตีไปตี ขึ้นไปติดเลย เขาติดอ่ะบ่
ขึ้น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 ไปติดโลด
ติดอ่ะบ่ เอ้ยถามเลย
จะติดมาแล้วบ่
ยังนะขึ้นไปเอาบุญนำ
ดีดีดี
ติดมาแล้วบ่
กันขึ้นขึ้นผู้สาวคนขึ้นผู้บ่าวก็มี
ขึ้น
ผู้สาวคนหนึ่งเออไป อันนี้มันนั่นแหละ <laughs> จะสวยยัง
เลยขึ้นเลย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
นั่งจี้จี้
ซื้อขึ้นมานับหน่อย
แตะจังหันย้อนลง
เออว่าไงขึ้นจะได้บ่เบ้าได้ได
บอแล้วเขาติดแล้ว
แค่บ่ได้เนาะเดี๋ยวนี้ฮะ
หวยติดแล้วก็บ่บอกเนาะ
เอาดอกเอาอันนั้นเอาสิ
ติดแล้วก็บ่บอกฮะ
ฮะ อาเพยัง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 
ฮะไปแหละกูจะก็เอาแผลไปไปบุญไปเฮือนเด้อไปเฮือน ลงกันแล้วมันจื้อบ่ได้ เอาแผล
หลังจากใบมุ่งไปเฮากันตู้ไป ติดได้บ่ หลังจากใบมุ่งไปเฮากะสิตู้
โอ้ลานสาวกูมาติดบุตร
โดยโดยไปติดบุญรอก่อนรอก่อน
ติดได้บ่
แล้วอ่ะแล้วมันนี่นั่นน่ะ
เออ
โอ้ยยัง
แม่ยังได้ได้เลย
ไปไปจู้รอเนาะก็ต้องรอทั่วกลางบ้านตัวอุ้ยดอกไม้นี่จะมันงามเนาะ
เขาไปทางนี้บ่ได้จริงว่า
บ่ได้มาขอเขาเจ้า
ไปทางนั้นก่อนแล้วก็เบียนลง
เอาไปไหม เอาไปไหม
สวยไปจ้ะ ไปติดดอกไม้ เพื่อนอีบัวเลยค่ะ เฮ้ไปย่างขึ้นท้องแล้วก็เบียนลง
ไปแล้วก็เบียนลงแม่นเฮาต้องขึ้นเทิงก่อนไป
เด็ก
ย่างตามทางใหญ่ก่อนเฮาจะไปซอกแซกซอกแซก
เขาจะเขาเจ้
เพราะว่าตอนนี้มันทันแดดแน่ผู้บ่าวในในติดละบ่
แล้วคนนี้
แม่นบ่คนบ้านเฮาบ่หรือบ้านอื่น
บัดอื่นแต่ว่า
มาพี่มาพี่เข้ามาพี่นาง
ฮะ เลาะแค่นี้แหละเราบ้านยังวะ ยังมา
นี่นี่
ไปไป
ยังมา
เดี๋ยวจะไปพูดติด
แข็งเอาไว้
น้ำน้ำไม่ได้
โอ้ย
อืมไปไป
เด็กเนาะ
อืมเด็กหน่อยแรงคือ
เลยนะ เอาอย่างว่านี่จะมันเคยยังไง
เอาบุญเอาศีลนำกันเด้อ
ได้ได้
เอาบุญเอาศีลนำกันเด้อขออนุญาตติดดอกไม้เด้อ
กินข้าวกะตีโว้ย
โดยกินข้าวกะติดเนาะเฮ็ดบุญเฮ็ดศีลบ่เกี่ยวกับกินข้าวกินน้ำเนาะ
ว่าสั่นบ่
โดย
โอ้ยบ่ได้บ่ได้ซื้อซ้ำนี่ บ่ได้ซื้อซ้ำเว้ยซ้ำเว้ย
มีบ่เบิ่ง
ห่วย บ่ได้ถือซ้ำได้อยู่นำเพิ่นบ่ได้ฮะ ใจให้นี่เอาบุญน้ำกันไปแหละ เออ
เอาบุญเอาศีลนำกันเด้
น้องก็เอา
อ
เอาคือกันเนี่ยเอาน้ำกันไป
ก่อนสาวแล้วคน
ฝากคนที่
ถาก่อนถาก่อน
แล้วที่บ่ติดไปโหลดบ่
เออติดแล้วก็ถามโมทนาน้ำบุญน้ำกันก่อนจังไป
อู้ใจเสียเสีย
โอ้ยสาธุเด้อโอ้ยเสียเป็นไฮไลท์เนาะใจปั๊มขนาดเลย โอ้ย
ถือเรียกอยู่ว่าสามตัว
ถึกถึกถึกเฮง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  เฮงเฮงมันมานเด้อ ไปไปไป
เมื่อตีบ่ระบาดมัน
เมียนเราบ้านบ่
อ่าเดี๋ยวไป
จะสิเลาะทองบ่
อยู่
เออบอกให้ยามทางนั้นจะเบียนลง
คือคันกูสิตก
เฮาคือบ่เอาสุดเลยเอาสุดลงแล้วนะ
เออไปแล้วจะเบียน
แม่เฮาจังเบียนเอาสุดก่อนเอาสุด
นี่เห็นเมื่อกี้
ถ้ากระสมซื้อรอบานนี่เนาะเขาขี่เขาก็ยังเขาไปที่
ไม่
แต่สิว่าหล่อติดบ่
เลาะติดก็เลาะเบิดแล้วเนาะ
ยางไปแล้วหมดแล้ว
ผู้ใดกินเขาก็ขออนุญาตเขา เฮาก็ขออนุญาตเขาก่อนมีบ่ มีบ้านเฮาหรือบ้านเพื่อน มีแต่บ้านเฮานี่เด้ติดแล้วบ่บ้านเฮาบ่เบิ่งได้เขาบ่ได้จื้อได้คนบ้านเฮา เด้บ้านอื่นติดติด ติดมา
ติดกับคำว่าติดติลูก
โอ้ยแม่
เอาถือ
ขออนุญาตเอาบุญเอาศีล
โลกถ้ามันเมามันเตียลงเก่า
ไผ่
แก่พันผ้าก็หา โลกมาตาม เนี่ยนี่มาว่าที่มึงกระลาที่มาโตกูมากู
เต้ดึงแก่มาเต้มันนอนอยู่เพื่อนที่ข้านดิ
แซงมันจะเป็นไผอ้าวแซงมันกับพระเจ้ากูสมบัติว่า ใครเนี่ยเป็นแม่ไอ้ตีบอ้าวแต่แม่ใครจะเป็นแม่บอกตีบ
ก็ได้กินกระเตะอยู่นี่ก็ใส่
บ่ตีมากบ่ตีกันไปเลย
มาเบิ่งไปตามหางไป เออนั่นล่ะ ย่างน้ำลังติแหละกันอย่าคือบัดนี้
ยางน้ำลัง
ย่างน้ำลังจะมักย่างน้ำลัง ไปเด้อไปเด้อไปเด้อไปติดดอกไม้น้ำกันเดี๋ยวสุดใจไปใส่มาติ
พออยากซิกแซก
เขาก็เวียนพัวพอดี โอ้ได้ลายถึงเงินเงินติดดอกไม้ได้ลายในเบิ่ง
จะได้อะไรฮะได้ได้กูบอกเรื่องใจ
ไปกันแล้วพวกนี้กัน
ไปไป
แม่รู้ว่าพี่กูกีฬา ไปไล่ เติมก้นคลิปเลย ไปเจ้าเขา ไม่กล้าพอเดี๋ยว แฮะจะมาแทนบลอดวะ แฮะบ้าบลอดถึกเราบ้านใด ให้จะไปอยู่ใต้ เราไปเรามาแล้วเดี๋ยวสิติ๊กเต้า
ได้เลยเลาะในไล่เป็นไรเลย
โอ้ยบุคคลได้ไล่เด้อ
หน่อยได้ลายเด้อเด้อ ผุ่นเต็มคันแหล่งเงินนี่ เนาะ เต็มคันแหละเนาะแม่เนาะ
ตาขนมา พวกหันขานี่ก็ติดเลย ไปพูดบอยที่ไป
ไปไป ไปได้เริ่มแดดได้ได้
ใช่ที่เขา
เงินเหีย
เออบ่เฮีย
คือว่าไอ้อาจจะแต่งให้กิน ให้ผู้ว่านะแต่งให้กิน
เอาใส่คันใหญ่ซะเงินนี่ ยานมันเต็ม
แต่ขั้นใหญ่เลยก็ได้
เอานั่งแน่น ใส่คันใหญ่ซะบ่อยากได้ลายดอกเงินเนี่ยโอ้ลายโผดโอ้โห
อ่าขอผู้เดียวเลย
อืมได้ลายลี ไว้นี่ก็
เอาไปเลยเด้อ
เป็นควันทุงปะ
ตั้งโทรศัพท์
ไปเด้อไปเด้อไปเด้ออู้ขายเครื่องขายเบิดคืนสดแจกกะลี เด้อ เบิด ติดติดแล้วบอกเพิ่นห้อยรอบ้านก็ติดเบิดตัว
เลาะบะ
ถือ ถือมา ถือ
มาถือเองวะ
อืมมาขออนุญาตนะพูดเอาตีนำกันเด้อโอ้ยผู้สาวสำหน่อยมีแต่ผู้งามเนาะ เอาแม่ใหญ่ก่อนอยากเอาผู้สาวสำหน่อย
เอาหรือเปล่า
สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ
อย่าเพิ่งคืน วิจิบลองมุ่งกินกิน
กินก่อนบ่ได้บ่วะ
ได้จะได้ เอาละ ถือคันหลบมันจะได้บาเพื่อนเลยเนี่ย
สาธุมา
เรียนห้าหก
สาวสำหน่อยแล้วบัดนี้
บาทเองเอ้ยบาทเองคุณ หน่อยบาทเองเอ้ย
นี่ได้ระบบเป็นบาทเองได้
อันนี้แม่แน่น่ะ
มา ได้ไหลมาติดติดเพิ่นเพิ่นก่อนเขาอยากก่อน บุญนำกันเด้อ คันนี่
ไปติดผลบกไป ไป
หาติดจิมมี่บ่
เดี๋ยวไปติดผลบงเขาว่าให้เขาติดตอนแรกเขาจะให้เขากินฟรีเด้
ฮะ
ฝาฝาแล้วเขากิน ติดเจ้าเจ้ามือขึ้นนี้ เอาคนติดเจ้า ติดเลย
กันแดดก็ไม่ไม่ทาเอามาเนาะจะถาม จะถามกันแดดจะถามกันแดด
แบบอีเนมมาทากันเองกับผาบ่าอะไร
จะถามแล้วบ่กันแดด
เบื้องนะ
จักบ่ได้เบิ่งหน้า
แต่บ่ทากันแดดก็คือเอาแหละ
อยากงามในสายตา
โหลดมาก
จะมีของให้ไปจากหาตัวนี้ เดี๋ยววะไป
โอ้พี่ก็ยังมืออ่ะ <laughs> ก็ยังมือ
อยากเมื่อเลยไปอะไรนี่ติดแต่บ่นี่ บ้านเองบ่
นี่ผัวขับรถดีบน
ไปเลย ถูกติดลิงเหรอ
มาแต่เมื่อวานเลยบู
เอ้มาแต่เมื่อวานกับมื้อนี้บ่ทันได้ติดโอ้ย เด็ดเด็ด เอาสิ
เอาขออนุญาต
แดดแห้งขอโทษ
ประชาสัมพันธ์ ถึงภาคส่วน ที่มีหน้าที่รับผิดชอบ
ติดแล้วแหละไปขาไม่ขายนี่ติดเบิดฝุ่นไปไปติดฝุ่น
เพื่อทาง ว่าให้น้อง
ก็ไปติดดวงยานี่
เอาไปไปไปสิไปน้องขอไปไปติดไปไปย่างน้ำ
ไปติดแน่งแม่น
เฮ้ย
มีหน้าที่น้อย
ติดสนิทติด
ไปหาติดแต่เด็กหน่อย
เป็นมาบริจาค
คอยจะเป็นผู้ถือกันคอยจะเป็นผู้ติดเอาดอกไม้ไป
มากินมาท่านน้อง เป็นคนบนเขา
มีคนอยู่หา
แต่ท่านเลยเพื่อท่านที่
แหละประมาณใบหนึ่งใบสอง
ติด
ภาคส่วนที่รับผิดชอบที่บ้านนั้น
นี่เข้าไป
การที่ทำเขาเรื่องนี้
เอาบุญเอาศีลนำกันเด้อไปติดดอกไม้ดอกตอกไป เขาไปติดติดระบอแล้วติดแล้วเนาะ
ทานเจ
เราติดแล้วบ่
ทานเจ
เอาเอามันมาเด้อโอ้ยตัวหนาวัดเลยเนาะ
เขาเขาเขาไปติดในวัดไหม
เขาไปติดเขาในวัด
วันนี้ติดบ่ละบ่นี่เด้เบิ่ง แม่นบ้านเฮาตัวนี้
แล้วก็อยู่บ้านเฮาอะไร <laughs> จะไปติดเรา
คือบ่เคยหุ่นนะค่ะวะ
คนเฮานะ นอกการพนันกานั่นมันก็ลงมาอันนี้ก็นั่งก็ลงมา แต่เรื่องนี้ก็จะกินไข่ที่น้ำและนอก แต่พวกตัดเรื่องการจะให้ว่าครับนอกคือ ทานเป็นทานบุญนาทานเครื่อง ได้การเกี่ยงลงมาช้าเหตุนาทีของพวกทานที่ทางอำนาจการปกครอง เราอนุกรรมการงานบุญ หรือว่าคณะกรรมการ ได้ มีข้อตกลงแต่งตั้งให้พวกท่านนั่นแหละเนาะ ทางประธานงานบุญได้แต่งให้แล้วส่วน ไอ้น้องกำลังปกทหาเด้อเนาะปกทปกทหันโดยเฉพาะและเป็นพวกจัดสรร เนาะความเป็นระบบระเบียบนั่นแหละมีทาน พุทธมอน ทานบุญลำ เนาะ ทานเทียมพรทานเอียง และกระทานทั้งว่าน พร้อมด้วยเก็บค่าธรรมเนียม เนาะต่างๆโดยเฉพาะแล้วก็เป็นค่าธรรมเนียม การพนันและที่มันมีความจำเป็นเพื่อการทำงาน ที่ต้องหามันเป็นพบกับเจ้าหน้าที่ของปกสเป็นได้
มาเด้อบุญบาทเด้อกำลังเริ่มเนาะ
ตัวนี้ก็จะเป็นภาพเนื้อที่น้องห้ามตื่นเด้อ
ยังบ่ทันได้หลายโอ้ยมาโคงก็จะเป็นดกคุณนะนี่
เนาะให้เป็นสำคัญ
ถือ จูรอติดดอกไม้นี่
แต่ยังของเข้านะแต่มันก็ได้
ไปไป ผู้สาวสำน้อย
งานกันเนาะ เรื่องงานก็ที่ดอกไม้ดอกโตให้กับผู้อ่อน
ย่างที่แหละ
ไป
ย่างที่แหละ
หายย่างก่อนอีก
ตอนแรกนี่เลยรับ
ย่างก่อน
ย่างก่อนแล้วจะ
ผิดชอบที่ใส่ซะ
อย่าเป็นผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่อีกแหละโอ้ยเป็นผู้ใหญ่นี่ก็ลำบากเนาะ
เนาะ ส่วนทำเนื้อในสายรถทอดตีตีรถที่ล่างนะ
เป็นผู้ใหญ่นี่ก็ลำบากผู้ดูโห
ที่พอเหยียบของพวกเขาอยู่ที่ที่นั้น
อันนี้วงดนตรีป่ะนี่
เนาะ
แม่
เดี๋ยวนี้กระทั่งกระพงกระแจงการมาเออทั้ง
วงดนตรีป่ะนี่ติดติด
ทั้งลำเลืองมันก็มาแจ้งการมาแล้วเนาะ
เขายังอันนี้ลงอยู่เขายังไม่ทันลง
พอออกมาแล้ว แต่ท่านแล้วก็จะ
โอ้ วงดนตรีเตรียมการแล้วผมโอ้ยเดิน
แจ้งมันได้พี่น้องเฮาแหละลำเลืองนี่ก็พอเฮาก็สิได้
เดินกันอย่างนี้
การเตรียมพระเขาพระป้าไว้แต่ละน้องต่อเรื่องแล้วเนาะ เรื่องที่พอเลยในสิ่งที่มีสิ่งที่
โอ้ยผู้สาวสำหน่อยนี่เนาะยางเลาะอยู่เนาะติดดอกไม้ผู้สาวสำหน่อยบ่
เนาะที่จะมาหอเท่านี่ก็ที่ประมาณเพิ่มก็ด้วยเพิ่มนอกประเทศที่ได้ลำเลืองก็ดีเนาะ
นี่เด้ ติดติดติด
ถ้ามันเป็นหอเพิ่มนั่นนะ ตัวนี้ก็อยากจะทำก็ตื่น
สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อ
เนาะ แต่ภาคส่วนที่ได้บริจาคมีท่านที่ด้านท่านที่ด้านมากแล้ว เนาะแล้วก็มีพ่อคำแพงพ่อสมจิตและท่านที่บ้าน
ใช่เลย ใช่เลยทีมงานติดดอกไม้เฮามา
จากนั้นก็อยู่ใน
อย่าไปตี
อันนั้นเออใน ขอโทษขอโทษเนาะ
ส้นอีหยังกันเลยเฮ้ย
ผู้หล่อที่ดอกไม้อยู่พี่เจ้าเป็นจะได้
มันเป็นบริจาคอยู่ในภาคส่วน
จูหล่อเฮาคือลายเด้หนึ่งสองสามสี่ห้าแม่นบ่
คอยมานำซื่อๆคอยบ่จักสิไป
ตู้
มานำเฮ็ดหยังเลยมาบ่ติดนี่นะ
เพียงโทษเพียงซี่เนาะ
ปกติเขามานำซื่อ
จะแม่มอบให้ทางพอที่บ้านพอสมจิตและกับพอคำพรเนาะ
โอ้ย
คอยเฮ็ดบ่เป็นหยังมันแพง
เพื่อว่านี่ก็จะ ทางพอที่บ้านนี่ก็จะเป็นเนาะ เอาเชิญด้วยเชิญด้วยพอที่บ้านเขามาประจำหน้าที่ เนาะ ทั้ง โอ้เสื้อซี่
ใช่เลยทีมงานติดดอกไม้เฮามา
เนาะที่
ไปกันแล้วบ่กวาดคนร้าย
อยู่ที่พระราชบักหวานเท่านี่แหละ
ส้นอีหยังกันเลยเฮ้ย
เนาะ จากนั้นภาคเรื่องข้าวลงมาเลยลูกหลานเลย เนาะ